สัมสายครับแต่ไงแน่ก็ จึงมัน สัมผัสคุณคิดว่า ไอ้ส่วนต่างๆของร่างกายแน่ อีอีงอคืนด้วยไปถอมาให้เลยเทนะว่าไปนะครับว่าอีเกิดยื่งมัดมุลัวคืนด้วยเทเอาลองลองแนะนำไปปลอปลอหน่อยหัวหัวเราเยียไปอย่างเงี้ยสำเนียงกวยที่กำมงทมเยียไปอย่างเงี้ย
ครับ
ปลอ
จุกะ ปลอดเปลอ
ปลอ
เปลอ
แล้วหูล่ะหูเยียไปหรอ
กโตร
กระโต
ครับ
แน่มะคิ้วเอ้ยดวงตาเนี่ย
มัด
มัด
อืม
จมูก จมูกไปหรอ
จมูก จมูกมูกมูก
มู
ลาย
<laughs> แล้วปากปากอย่าไปหลบปาก
มัด
ฮะ
<laughs> ได้ไปนะ
ปากปากอย่าไปหลบนะปาก
มัด
ฮะมัดเหรอมัดในตาเด้
เนี่ยมูก โอ้ บัว
ปากปากอย่าไปหลบจำปากไหนปากใช้ใช้พูดได้ไหม ตะนอไอ้เด้
ตะโนเนาะเออ
ตะนอเออจำเออตะนอ
ลายก็ได้
แล้วคอคออย่าไปหลบคอ
ตะกอง
ตะกล้องอ๋อแน่แน่ ไหลล่ะจำเบื้องเดี๋ยวไหล
ลาย
เดี๋ยวคุยให้นะไปยำไปคุยต่อให้นะไปยำป้า
เออลำบากลำบาก
อ๋อในบนไหนอย่าไปล้วนในบนไหน
ไต
เต้บ่เต้บนบนไหนเต้บนไหนไปเต้เนี่ยเนี่ยอย่าไปแบง
แบลงโอ้
เออแบงไอ้เด้ จำเบื่อ
ลายก็เหรอลายก็
เต้เต้อยู่ไหนเนาะเต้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 นะครับแล้วแน่นะอย่า แน่อย่าไปล้วนไหนบนไหนเนี่ยบนไหนอย่าไปล้วน
ยืง
ยื่งอ๋อบนไหนอย่าไปล้วนไหน
นี่ไปนะ
ไอ้ไอ้
ไหนไป
กองไอ้เต้ กอง
จึงกอง
เออยังกองอ๋อพอดี
จึงกอง โอ้นายจึงกองไหนปลาตะโกล
อ๋อตัดเออ
อืมไหนปลาตะโกล
โปรตะโกให้ตบตะโกนะครับมันแน่เราอย่าไปรวยเดี๋ยวมันนะ
ไหนลู
รู้เออรู้รู้รู้เนาะแล้วแล้วแล้วโอเคมันแน่อย่าไปรวยนะนมหัวนมได้ไหม
ลู
นม
ตรงไหนอ่ะ
ต่อไอ้ต่อเด้
ต่อ
ต่อเออต่อ
ต่อ
แล้วก็โอเคแบบตับตับอย่าไปหนวดตับ
ตับ
เออตับ
ล้อมล้อม
รวมอ๋ออยากคือเป็นรวมแล้ว รวมเนาะแล้วไส้ล่ะ ไส้ ลำไส้ไส้เออ
ลำไส้ ร้อย
รวยอ๋อแล้วอ๋อครับลำไส้เป็นยังไงแล้วก็การขยี้แล้วก็สักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คืออย่ากลืนด้วยนะครับเออ
อืม
กลืนด้วยกลืนด้วยคุยชอบมาให้นะครับอืม แล้วในเส้นผมอย่าไปเหรอเส้นผมเนี่ย
สกเปลอ
สอเปรอเออเออสอเปรอสอเปรอแล้วแล้วก้นก้นอย่าไปเหรอก้น
อืมสกเปลอ
กวัดไอ้กวัดเตะ
ลายไปเลย
จำผู้บื้นบ่
<laughs> จำบืน
จำผู้บื้นอ๋อแล้วแล้วเอวเอวนะ เอวอย่าไปเหรอ
เอว ก็ลายลาย
ฮะ
ลายไปเลย
ละให้ ให้เราไปแกล้งอืม
เก่งเก่ง
เออแกล้ง เออ นะครับส่วนมากก็คือจะคืนด้วยคุณแล้วก็อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ก็เข้าใจด้วยดีครับอันนั้นแปดน่าจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นาทีโวโวคืนด้วยนะครับเต็มใจนาทีจังหวัดบืนนะครับนี่คือสำเนียง
ครับ ครับ
ชาวกล้วยกำปงธม ประเทศกัมพูชานะครับแต่เราที่ยังไม่ชาวชาวกล้วยเนาะ
กวย
แล้วกล้วยที่กำปงธมเนี่ยเกิดเกิดดาได้มีเยอะไหมกล้วยที่นั่น
กระดาล
เกิดดาอ๋อเกิดดาเนี่ยประมาณนะหมู่เกิดดาหมู่บ้านนะเกิดดาเนี่ยมาที่หมู่บ้านประมาณประมาณเนี่ย
ดาล
ไอ้กำปงธมเอาตีละแวกละแวกตี
กีกระพงทม
เออประมาณเนี่ยหมู่บ้านประมาณประมาณ
สี่นาที
น่าจะ เดายากอ่ะ
เรายากโง่กล้อไปเกิดเกิดดาเนาะไปเกิดดาเกิดมีเยอะเนาะไปเนาะ
อืม กระดา ครับ
อืมอืม เอ่อนั่นก็เนาะจบแค่เรื่องเรื่องเรื่องเอาไว้ร่างกายก็ทำในนี้นะครับครับผมเดี๋ยวอาจจะมีมีเรื่องนะครับผม
ไม่ลืม
อ่าจบวิดีโอ